สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้พบกับช่อง FUN FISHING CHANNEL กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ รอกที่เป็นกระแสดังดังมากๆตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นรอกหยดน้ำของอ่าของรู้สึกของจะเป็นของบริษัท บี พี โอ นะครับอ่าชื่อรุ่น fishtech cobra นะครับ รหัส ซี บี หนึ่งร้อย นะฮะโอ้โห เข้าไปดูใน Facebook นะครับ ในกลุ่มเฟซนะครับ มีนานาใช้กันค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่านะครับ ผมก็ลองจัดมาดูสักหนึ่งตัวที่อยากรู้ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูรายละเอียดของตัวรอกภายในภายในนะครับ งานประกอบนะครับ อ่านะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า บอกสเปคของรอกตัวนี้นะครับ อ่านะครับ ก็อ่าเฟรมนี่จะเป็นกราไฟต์นะครับ เฟรมของรอกตัวนี้เป็นกราไฟต์นะครับ spool เป็นอลูมิเนียมนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็เกียร์น่าจะเกียร์และ pinion เกียร์น่าจะเป็นทองเหลืองนะครับ แล้วก็ pinion support on bearing นี่ก็จะเป็น ก็จะมีลูกปืน support ตรง pinion เกียร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็โอเคเลยนะครับ จุดนี้นะครับ ถือว่า ถือว่าดีนะครับ แล้วก็มีระบบลูกปืนกันตีกลับนะครับ magnetic brake นะครับ ลูกปืน สิบบวกหนึ่ง รอบรอบเกียร์อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม เบรก แปด กิโลนะครับ แล้วก็น้ำหนัก สองร้อยสิบห้ากรัมนะครับ ส่วนสาย สายก็เป็น ศูนย์จุดสองสอง ได้ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ อ่า ถ้าให้เดาก็สาย พี อี หนึ่งจุดห้า นี่น่าจะได้ประมาณสัก หนึ่งร้อย เมตรพอดีนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันเลยนะครับ แกะมาก็จะเป็นตัวรอกนะครับ แล้วก็น้ำมันหยอดลูกปืนนะครับ หนึ่งขวดนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแผ่นไดอะแกรมนะครับ ไดอะแกรมไดอะแกรมนะครับ ไดอะแกรม แล้วก็ตัวรอกนะครับ เปิดออกมานะครับ ตัวรอกนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ผมยอมรับเลยว่างานสีค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ การเก็บรายละเอียดตามขอบมุมเนี่ยครับ ถือว่าเรียบร้อยดีเลยนะครับ แล้วสีเขียวเขียวปีกแมงทับนะครับ ตัดกับสีม่วงเนี่ยผมงานสีนี่สวยมากนะครับ อันนี้คือ คือถ้าเต็มสิบเนี่ยผมให้ให้ให้ประมาณให้เก้าเลยนะครับ อ่านะครับ โดยการเก็บขอบอะไรเงี้ยครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับ งานเก็บขอบ แต่ว่าก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงขอบก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ถือว่างานโดยรวมเนี่ย ทำสีออกมาได้ ได้สวยงามมากนะครับ สีเขียวปีกแมงทับ แล้วก็ใส่ ใส่คล้ายๆกับ เนื้อมันคล้ายๆกับยิงทรายมีมีเกล็ดมุกนะครับ นะครับ สีค่อนข้างสวยเลย แล้วก็ Star Deck ก็ทำสีม่วงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีม่วงฝาครอบนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับคอนสีดำสกรีนโลโก้นะครับ ของบริษัท บี พี โอ ครับ อ่านะครับ ภายนอกนะครับ ภายนอก นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นนะครับ ส่วนแขนนะครับ แขนก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ ใน knob นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีลูกปืนอยู่ด้วยนะครับ ทั้งหมด สี่ เม็ดนะครับ เขาให้ลูกปืนมาเลยนะครับนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของตรงนี้กันนะครับ ความลื่นตอนนี้อยู่ที่ศูนย์นะครับ หน่วงอยู่ที่ศูนย์นะครับ <coughs> ความลื่นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างลื่นพอได้นะครับ พอได้นะครับ อ่านะครับนะครับ แล้วก็ Star Deck นะครับ อ่า Star Deck มีคลิกเสียงนะครับ อ่า Star Deck มีคลิกเสียง แล้วก็ ปุ่มปรับคอนที่ผมชอบนะครับ เพราะว่าปุ่มปรับคอนเนี่ยหมุนค่อนข้าง ค่อนข้างแน่นนะครับ ค่อนข้างแน่นแล้วก็มีคลิกเสียงด้วยนะครับ อ่าอันนี้คือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ อ่าโอเคนะครับ แล้วก็ดีไซน์ก็สวยงามนะครับ อ่านะครับ รูปทรงก็จะเพียวๆเรียวๆนะครับ อ่านะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันทีละจุดนะครับ อ่าเดี๋ยวขอดูเรื่องเรื่องแขนก่อนแล้วกันนะครับ แขน ถอดไปทีละจุดนะครับ นะครับ ก็ แขนก็ เป็นอลูมิแขนเป็นโลหะอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูลูกปืนก่อนนะครับ เพราะในไดอะแกรมเนี่ยลูกปืนใน knob ทั้งหมดมีสี่เม็ดเลยนะครับ ให้มาครบแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับ อ่านี่นะครับ ลูกปืนนะครับ ก็เป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับ อ่าวงในอยู่ที่สี่นะครับ เผื่อใครจะไปเปลี่ยนหรือว่าอนาคตมันชำรุดแล้วอยากเปลี่ยนก็ จะได้เอาเบอร์นี้ไปวัดเลยนะครับ วงนอกอยู่ที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ความหนาอยู่ที่สองมิลนะครับ อ่านะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู ส่วนของระบบ ระบบแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นระบบระบบแม่เหล็กแล้วก็ส่วนของ spool กันนะครับ ถ้าจะเปิด ถ้าจะเปิดฝารอกฝั่งนี้นะครับ ก็ดันไปที่ Open นะครับ แล้วก็เอานิ้วโป้งกดลงไปนะครับ แล้วดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ spool นะครับ นะครับ spool ก็เป็น spool กึ่งลึกกึ่งตื้นนะครับ ไม่ถึงกับลึกมากครับกำลังพอดีพอดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น หน่วงแม่เหล็กนะครับ หน่วงแม่เหล็กนะครับ ก็ แม่เหล็กดูดค่อนข้างดีเลยนะครับ ดูดดีปกติทุกเม็ดเลยนะครับ กำลังดูด ก็โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูขนาดของลูกปืนนะครับ ในฝาก่อนนะครับ เผื่อนานะไปอัพเป็นลูกปืนเซรามิกนะครับ ขนาดลูกปืนนะครับ ในฝา เบรกนะครับ ฝาฝาเม็ดหน่วงนะครับ วงในจะอยู่ที่สามนะครับสามนะครับ วงนอกจะอยู่ที่ สิบนะครับ แล้วก็ ความหนาอยู่ที่สี่นะครับอ่านะครับ ถ้าจะไปอัพลูกปืนเซรามิกนะครับ ต่อไปก็มาดูส่วนของ spool กันนะครับ อ่าลูกปืนนะครับ ใน spool นะครับ อ่า อันนี้คือลูกปืนใน spool นะครับ อ่า ลูกปืนสแตนเลสนะครับ นะครับ วงในจะอยู่ที่ ห้านะครับ ห้านะครับ วงนอกนะครับ อยู่ที่สิบนะครับ แล้วก็ความหนานะครับ อยู่ที่สี่นะครับ โอเคนะครับ spool นะครับ spool นะครับ เผื่อนะนะไปเปลี่ยน spool แต่งนะครับ spool ตัวนี้อยู่ที่สามสิบสี่มิลนะครับ สามสิบสี่มิลนะครับ ต่อไปก็มาดูในส่วนของ ภายในกันนะครับ ว่ารอกตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับ Star Deck เป็นอลูมิเนียมนะครับ anodize เป็นสีม่วงสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ข้างในก็ร่องขีดเสียงก็จะเป็นอ่าพลาสติกนะครับ อ่าร่องขีดเสียงเป็นพลาสติกนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลิกเสียงนะครับ แล้วก็แหวนรองต่างๆนะครับอ่านะครับ แล้วก็จะเจอลูกปืนนะครับหนึ่งลูกนะครับ ในแกนนะครับ แกนแกนแขนหมุนนะครับ อ่ะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับคอนนะครับ เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ สวยงามเลยนะครับ เก็บงานได้เรียบร้อยดีนะครับ อ่านะครับ แล้วก็จะเป็น ข้างในก็จะมี ข้างในก็จะมีลูกปืนนะครับหนึ่งเม็ดนะครับ เดี๋ยวไปรื้อ body กันนะครับ อ่านะครับ ก็เปิดออกมาแล้วนะครับ อ่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกปืนนะครับ หนึ่งเม็ด นะครับ แล้วก็ข้างในหนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็ลูกปืนกันตีกลับนะครับ อ่านะครับ อันนี้ลูกปืนตัวนี้ก่อนนะครับ อยู่ที่แปดนะครับ วงในแปด แล้วก็วงนอกนะครับ สิบสี่นะครับ แล้วก็ความหนาสี่นะครับ ครับ อันนี้ลูก ลูกปืนในส่วนของใต้ ใต้ปุ่มปรับคอนนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้านะครับ วงในนะครับ วงนอกจะอยู่ที่สิบนะครับ แล้วก็ความหนาอยู่ที่สี่นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของตัวนะครับ ห้องเครื่องนะครับของเจ้ารอกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูทีละส่วนกันเลยนะครับ เริ่มจากชุดเบรกก่อนนะครับ แผ่นเบรกนะครับ ว่าเป็นวัสดุอะไรนะครับ อันนี้เป็นแผ่นกดนะครับ แผ่นกดเบรกแผ่นแรกเลยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันหนานะครับเนี่ย โอ้ ก็หนายี่สิบห้ามิลเลยนะครับ เกือบเกือบยี่สิบหกมิลนะครับ ถือว่า แผ่นใหญ่นะครับ แผ่นใหญ่พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ผ้าเบรกมีกี่ชุด ผ้าเบรกเป็น คาร์บอนนะครับ ผ้าเบรกคาร์บอนนะครับ ตามที่ระบุไว้ในสเปคเลยนะครับ อ่า นะครับ แผ่นที่หนึ่งนะครับ ถัดมาก็จะเป็น แผ่นกดนะครับ แล้วก็ ผ้าเบรกคาร์บอนนะครับ แผ่นที่สองนะครับ อ่า ผ้าเบรกคาร์บอนแผ่นที่สองนะครับ นี่ดูชัดๆนะครับ แล้วก็ผ้าเบรกนะครับ แผ่นที่สาม อ่า แผ่นกดนะครับ แผ่นที่สามนะครับ แล้วก็ คาร์บอนนะครับ แผ่นที่สามนะครับ นะครับ แล้วก็เฟือง ใต้เฟืองน่าจะมีนะครับ อ่า นะครับ ใต้เฟืองก็จะมีแผ่นคาร์บอนนะครับ อีกหนึ่งแผ่นนะครับ อ่า นะครับ สำหรับเฟืองรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆนะครับ เฟืองนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ ก็กลึงออกมาได้เรียบเนียนเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่เลยครับ ดูกันชัดๆนะครับ ร่องเฟืองนะครับ เนียนกริบนะครับ ความหนาของเฟืองนะครับ นี่เลยครับ สามสิบแปด มิลนะครับ อ่า วง วงนอกของเฟือง สามสิบแปด มิลนะครับ แล้วก็ความหนานะครับ สี่จุดห้า นะครับ มิลนะครับ ก็ถือได้ว่ารับงานหนักได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ได้และได้แน่นอนครับ อ่า นะครับ ได้แน่นอนเบรก แปด กิโลนะครับ ถัดไปนะครับ ก็ห้องเครื่องนะครับ ก็จะมีชุดนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เฟือง พีเนียนนะครับ อ่า นะครับ เฟืองพีเนียนนะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ เฟืองพีเนียนนะครับ นี่ครับ เป็นทองเหลืองงานกลึงเรียบร้อยเลยนะครับ อ่า งานกลึงเรียบเนียนสวยงามเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ผ่านเลยนะครับ ครับ แล้วก็ตรงนี้ใต้เฟืองพีเนียนก็จะมีลูกปืนอีกหนึ่งลูกนะครับ ช่วยประคองพีเนียนไว้นะครับ ตรงนี้เสาตรงนี้นะครับ เป็นโลหะนะครับ ก็ไว้ใจได้เลยนะครับ ทนแน่นอนครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูลูกปืนกันหน่อยนะครับ ลูกปืนใต้เสาเฟืองพีเนียนนะครับ ใต้เฟืองพีเนียนนะครับ วงในนะครับ อยู่ที่ แปด นะครับ วงนอกนะครับ สิบสอง นะครับ ความหนา อยู่ที่ สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะดูลูกปืนข้างในนี้นะครับ ใต้เสานี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ลูกปืนนะครับ อ่า ใต้เสานี้ก็มีอีกหนึ่งเม็ดนะครับ หนึ่งเม็ดนะครับ ก็เม็ดใหญ่และหนานะครับ อ่า เม็ดใหญ่และหนาเลยนะครับ อ่า นะครับ ก็ลูกปืนในนี้นะครับ พอดีวันนี้ผมทำไอตัวถอดตัวนี้หายนะครับ ตัวถอดสลักเนี่ยหายครับ ไอเครื่องมือนะครับ <laughs> หาไม่เจอนะครับ ก็ตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้วัดไปนะครับ ให้นาๆนะครับ โทษทีนะครับ นะครับ นะครับ ก็สำหรับการผ่ารอกนะครับ รอก fishtech cobra นะครับ ก็โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สรุปว่าได้ในเรื่องของความสวยงามของงานเก็บสีความเนียนนะครับ ของสีนะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับ ก็เก็บงานมาได้ค่อนข้างเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ อ่านะครับ แล้วความสวยงามนะครับ อ่า สวยงามก็นานะท่านไหนที่ชอบแบบสีแบบเขียวปีกแมงทับนะครับ ก็ผมมองว่าสวยครับ สวยมากเลยนะครับ น่าใช้นะครับ แล้วก็ระบบเบรกเป็นคาร์บอนนะครับ อ่า คาร์บอน แล้วก็เฟือง เฟืองหลักนะครับ เฟือง เฟืองชิ้นใหญ่นะครับ ก็น่าจะค่อนข้างรับงานหนักได้ค่อนข้างนะครับ สบายนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับใต้เฟือง pinion ก็จะมีลูกปืนอยู่อีกนะครับอ่ามีลูกปืนประคองไว้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เสาตรงนี้ก็เป็นโลหะนะครับ ก็เพิ่มความแข็งแรงนะครับอ่านะครับ ก็ โอเคนะครับ ก็จัดได้ว่าเป็นรอกที่ ไม่แปลกใจนะครับที่นานะซื้อใช้กันค่อนข้างเยอะนะครับ อ่านะครับ ก็ถือว่าใครที่เล็งๆหารอก หรือว่ามองมองรอกรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับว่า ชอบไหมนะครับ ชอบไหมนะครับ เพราะผมผ่าให้ดูแล้วรายละเอียดเนี่ยมันก็มีข้อดีนะครับ เยอะนะครับ ข้อดีเยอะนะครับ ข้อด้อยนะครับ ของรอกรุ่นนี้นะครับ อาจจะมีสีที่ค่อนข้างน่าจะน่าจะถลอก ง่ายหน่อยนะครับ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็ spool spool นะครับ ไม่ได้เจาะรูมานะครับ เพื่อลดน้ำหนักเพิ่มนะครับอ่านะครับ ก็ตรงนี้ก็อาจจะไปหา spool แต่งได้นะครับ spool แต่งได้นะครับ อ่านะครับ แล้วก็ แขนหมุนนะครับ แขนหมุนก็ แขนหมุนก็ จริงๆครับผมว่าอยากให้เป็นแขนหมุนคาร์บอนมาเลยนะครับอ่านะครับ ถ้าแขนหมุนคาร์บอนมาเลยนี่จบเลยนะไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะครับ ส่วนลูกปืนนะครับทั้งหมดนะครับสิบเอ็ดจุดนะครับ ก็ ครบแล้วนะครับ ทุกจุดนะครับอ่านะครับ ฝาหน่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ใน spool นะครับสองนะครับ ใต้เฟือง pinion นะครับสามนะครับ สามนะครับ แล้วก็ใต้เสาตรงนี้นะครับเป็นสี่นะครับสี่นะครับ อ่านะครับ แล้วก็ ตรงนี้ห้านะครับ ห้านะครับ ฝาฝั่งนี้ฝั่ง Star Deck ห้านะครับหกใน ในตัวปุ่มปรับคอนะครับ เม็ดที่หกนะครับ ลูกปืนนะครับ แล้วก็ ใน knob นะครับสี่เม็ดนะครับเจ็ด แปด เก้า สิบนะครับอ่าครบนะครับสิบเม็ดบวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่งก็จะเป็นลูกปืนกันตีกลับนะครับ ก็ครบนะครับทุกจุดนะครับ ส่วนตรงนี้ในในในชุดเฟืองเกียร์สายนะครับ ก็ หมอมันก็เพียงพอแล้วนะครับ ไม่น่าจะต้องไปปรับอะไรนะครับ ไปปรับแต่งอะไรนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็สำหรับน้าๆครับที่มองหารอก ใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ลองดูนะครับ ตัดสินใจกันได้นะครับ ครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าข้อมูลเป็นประโยชน์นะครับ กับน้าๆนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กันนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดในคลิปถัดไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ